ชุดรอบชิงชนะเลิศ
มาดูฝ่ายชายกันบ้างนะคะอายุ 12 ป
ลู่ที่1 อนินท์ธรรมพานิชสกุลจากอัสสัมชัญธนบุรี
ี
ลู่ที่2ทวีศักดิ์สุรวงศ์ธีรกุลจากสปมท ลู่ที่3เกรียงศักดิ์คงสงจากกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย ลู่ที่4โพริศโยเฮืองจากโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานคร ลู่ที่5พีรพัฒน์ข้องการพาณิชย์จากสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปทุมวัน ลู่ที่6มนพัฒน์อดุลราชจากประภัสสรวิทยา ลู่ที่7ประพังกรสิงห์กฤษจากสาธิตเกษตรกำแพงแสนและลู่ที่8ธนดลแก้วปู่วัดจากสหบำรุงวิทยา
เอาละค่ะมาดูกบ 50 เมตรนะคะ ภูริชโยเฮืองนี่เป็นเจ้าของสถิติเมื่อช่วงเช้าค่ะทำเอาไว้ก็คือ 34.38 วินาทีนะคะมาดูว่าจะรักษาสถิติแล้วก็คว้าเหรียญทองได้หรือไม่นะคะ 50 เมตรเท่านั้นนะคะกบสำหรับรุ่นอายุนะคะ 12 ปีของฝ่ายชายค่ะ
มันจะเป็นกบสโตรกเร็วกันหมดเลยนะคะทุกคน
ลู่สี่นี่ หัวแทบจะไม่จมน้ำเลยนะคะว่ายเร็วมากสโตรกค่อนข้างเร็วค่ะ ถ้าเทียบแล้วเนี่ยสโตรกเร็วที่สุดเลยนะคะในบรรดาลู่3 4 และ 5 ค่ะ speed นี่เร็วมากๆมาดูนะคะว่าจังหวะแตะขอบสระนั้นจะยังคงรักษา speed ของเขาได้หรือไม่นะคะจังหวะสุดท้ายแล้วค่ะแล้วก็เป็นนะคะ พริทัศน์นะคะ เร็วมาตลอดแล้วก็คว้าเหรียญทองจังหวะสโตรกเร็วมาก 33.96 ค่ะแล้วก็เป็นเกรียงศักดิ์คงสงนั่นก็อันดับที่2เหรียญเงิน 34.16 อันดับที่3เป็นพีรพัฒน์นะคะ 33.32
ดูจังหวะจากในภาพนะคะ ถือว่าเขาอยู่ผิวน้ำตลอดเวลาแล้วก็จังหวะดีมากเลยค่ะ
โอ้แว่นตารุ่นใหม่นี่ดูอวกาศมากนะคะ อุ้มใส่แบบนี้ไหมคะ
จะเป็นเหมือนยอดมนุษย์ค่ะ อุ้มใส่ไม่ได้จริงๆกันเลย
เต็มหน้าใช่ไหมคะ
เต็มหน้าไปหน่อย <chuckles>